สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับปาล์มนะครับ ช่อง Renovate Cafe ครับ วันนี้จะมาทำ ดี ไอ วาย เป็น การตั้งโชว์ก้อนหินสวยๆเนาะ เราได้ก้อนหินมาแบบเนี้ย ก้อนหนึ่งประมาณสัก ตั้งแต่ สิบ บาท สิบห้า บาท สามสิบ บาท แต่ว่า มันตั้งไม่ได้ใช่ไหมครับ มันตั้งไม่ได้ เราจะเราต้องการทำให้ก้อนหินเนี่ยมันตั้งแบบเนี้ยได้ เราก็เลยจะทำฐานปูนนะครับเป็นตัวตั้งสำหรับการปลูกต้นไม้หรือการทำตั้งโชว์ก้อนหินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแบบง่ายๆเลยสไตล์ ของช่องนี้นะครับ เรามาดูว่าหินที่เราจะทำเนี่ยมีจุดเด่นที่ที่สุดอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างก้อนเนี้ยถ้าเราวางแนวเนี้ย กลิ่นมันมีความขาดอยู่เนาะวางแนวนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะมันก็เรียบไปเลยถูกปะ เอาใหม่ทีนี้เราคิดใหม่นะครับ ถ้าเราวางแนวนี้ล่ะ ก็ได้เหมือนกันมีที่เกาะหินสำหรับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ หรือ คิดใหม่วางแนวนี้ มันก็จะได้ หินตั้งตรงๆนะครับ แบบนี้ เราก็จะวาง เกาะแบบต้นเดียวตรงนี้ แล้วมีจะงอยมาตรงนี้ใช่ไหม เกาะตรงนี้ ต้นไม้มาตรงนี้ เกาะตรงนี้ก็ได้ หรือจะเกาะแบบสองสามต้นก็ได้นะครับ
บอกว่ามันคล้ายๆของกินเลยนะคะ ปูนชอบค่ะ ชอบเอาเท้าไปเหยียบปูนใช่ไหมเราอะ อ่ะ
นี่นะครับ เราก็จะใช้ปูนสำเร็จรูป ไซส์ประมาณนี้ ที่เรียกปูนสำเร็จปูนอเนกประสงค์เนาะเขาจะผสมมาเสร็จหมดแล้ว เราก็แค่มาผสมกับน้ำ แล้วก็ใช้ได้เลย แล้ววิธีการก็ง่ายมากครับ โอเค น้ำหนัก ก็จะเล็กไป อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือ เกียงแบบนี้ น่าจะอันละสิบกว่าบาท อันนี้ห้าสิบบาท ราคาประมาณนี้ครับ แล้วแต่ยี่ห้อ ตำราอะไรเราไม่ต้องอ่านนะ เราเป็นพวกเทพ แล้วก็หยดน้ำทีละนิดนะ หยดทีละนิดจริงๆ แล้วก็คนช้าๆ หยดเยอะคือ ถ้าเหลวอะจบ
ก็ใส่ปูนเพิ่ม
ใช่ ฉลาดจัง นี่นะครับ คลุกปูน นะ เพราะเราต้องการให้มันมีความ หนืดระดับหนึ่ง เราอาจจะทำให้เหมือนกับ เจ้าอื่นนะครับ โอเคทีนี้ โอเคทำอย่างนี้เนาะ เนาะ อ่ะน้ำโมยกก่อน อันดับแรกนะครับพี่ปาล์มก็จะ เราจะใช้พลาสติกรองก่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องรองก็ได้พลาสติก แต่ว่าอันนี้ผมรองไว้ ขี้เกียจล้างเยอะนะครับ อันนั้นมาวางวางช้าๆกดลงไป
นี่ค่ะวางเป็น
ก็
ลักษณะหลังเต่า
วางลงไป กดลงไปเลย
กดเลยค่ะ
ต้องถือไว้ก่อนนะครับปูนมันยังไม่แห้ง แต่ปูนพวกนี้มันแห้งเร็วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะมันแห้งเร็วมาก จะอัดในส่วนที่ต้องอัด องศาได้ยัง ดูองศาด้วย เราจะพยายามทำให้มัน แบนที่สุดครับ ไม่นั้นเราต้องหากระถางใบใหญ่ในการ เก็บพวกนี้ ในการ ถมปูนให้มิดครับ อืมได้ตั้งตรงนั้นไง
หนูก็ต้องจับไว้เหรอ
เอาก้อนหินมา มาประกอบ
ไม่แล้วกล้องอ่ะ
อ่าพอแปะเสร็จผมจะใช้ลวดนี่นะลวดที่เราใช้ดัดมอเตอร์ไซค์นี่แหละอัดเข้าไปหน่อย ให้ ให้ตัวปูนเนี่ยมีฐานมีขนาดเล็กที่สุดนะครับเท่าที่จะ เล็กได้เนาะ แล้วก็เราจะต้องทำให้นิ่งนะครับเราก็ไปหาหินอีกก้อนหนึ่งที่เราจะ ทำต่อไปนี่แหละ เอามาตั้งไว้ก่อน โอเค ให้มันกัด
มีที่ให้ผมจะทำเท้าไหม
ปูนเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับก็เลยมาทำ
มีอะคาดาเมะไหม
นั่นไงนั่นแหละ เราก็เลยให้เปียกปูนนะครับมาย่ำทำเป็นแพนเค้กเท้าเปียกปูนนะครับ <laughs> ระหว่างที่เรารอให้ปูนแห้งนะครับเราก็หาอะไรมามาค้ำนะครับก้อนหินพวกเนี้ย มาช่วยมันค้ำแล้วก็ รอให้ปูนแห้งนะครับปูนนี้แห้งค่อนข้างไวนะ น่าจะใช้เวลา สักชั่วโมงหนึ่งครับ น่าจะแข็งก็เห็นภาพ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งในส่วนตรงเนี้ย ที่มันหนาเกินไปสับ ให้มันเล็กลงไปหน่อยนึงนะครับ ไม่ให้มันใหญ่เกิน